สามเณรีภูริยานีนะคะ จะขอชี้แจงเรื่องที่มา ปฏิบัติธรรมเพื่อรักษาหัวเข่าเสื่อมนะคะ การที่สามเณรได้รู้จักที่นี่ก็เพราะว่าได้พบเจอกับท่านอเยที่ป่าทำเลธรรม แล้วก็ได้สนทนากับท่าน โดยได้รับรู้ว่าท่านจะมารักษาขาที่ปวดนะคะ ก็เลยขอติดตามท่านมา พอมาถึงที่วัดป่าพุทธอุทยานที่เพชรบูรณ์นี้นะคะ ก็ได้พบเจอกับท่านภิกษุณีทิพยานี ที่เป็นผู้ฝึกสอนวิธีการฟอกลมตามแนวทางของหลวงพ่อดีให้นะคะ วันแรก ก็นั่งเก้าอี้ฟอกค่ะ ฟอกได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็สามารถลงจากเก้าอี้มานั่งพื้นได้ ทำให้รู้สึกแปลกใจแล้วก็อัศจรรย์ว่าเป็นไปได้เหรอที่ สามเณรได้นั่งเก้าอี้มา มาเป็นระยะพอสมควร เพราะว่าไม่ว่าจะทำวัดสวดมนต์ก็ต้องนั่งเก้าอี้ค่ะ ทีนี้ก็ได้ฝึกปฏิบัติฟอกลมมาเรื่อยๆ แล้วก็จำพรรษาอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วอาการที่มือเป็นหินปูน ที่เวลาวางเท้าพื้นนี่ก็จะรู้สึกเจ็บแป๊บๆเนี่ยก็หายไปค่ะ แล้วก็อาการที่ปวดสะโพกเป็น ระยะเรื้อรังมาเพราะล้มที่เชียงใหม่เมื่อปีหกสี่ที่ไปจำพรรษาที่เชียงใหม่นะคะ ก็ได้ล้ม สะโพกกระแทกพื้น ตอนนี้สะโพกที่ปวดอยู่ก็หายไปค่ะ ก็ก็ยิ่งรู้สึกแปลกใจ แต่ก็ปฏิบัติตามที่ครูบาอาจารย์สอนค่ะ แล้วแต่ก็มามี มามีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดหัวใจที่ไม่ยืดหยุ่นค่ะ จะมีอาการแบบว่า เจ็บที่หน้าอกแล้วก็อึดอัดบางทีเหมือนกับถูกอะไรสักอย่างหนึ่งแทงที่หน้าอกอย่างเงี้ย วันหนึ่งก็รู้สึกจะหลายครั้ง ยิ่งอากาศชื้นหรือเย็นเนี่ยสามเณรจะรู้สึกลำบากมากค่ะ ทีนี้ ท่านทิพยานีก็เลยได้แนะนำว่าให้สแกนกรรมลองดูไหมว่ามันเกิดจาก กรรมหรือว่าสาเหตุของอะไรก็เลยได้สแกนกรรมนะคะ จึงได้รับรู้ว่า ท่านเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยอยากจะได้บุญแล้วก็อยากจะให้ ให้สมให้สามเณรเนี่ยซึ่งตอนนั้นเป็นแม่ชีนะคะ ให้ให้ฟอกลมแล้วก็ส่งบุญให้มากๆ แล้วท่านทิพยานีท่านก็เลยแนะนำว่าการที่เราเป็นแม่ชีเนี่ยศีลมันเพียงแปดข้อ ถ้าบวชเป็นสามเณรีเนี่ยเปลี่ยนสีหรือว่าเลื่อนศีลขึ้นไปบุญก็จะมากขึ้น พอเจรจากับท่านเจ้ากรรมนายเวรก็มีความยินดี แล้วก็อยากจะให้บวชให้สามเณรีก็เลยบวชค่ะ พอบวชแล้วก็ ฟอกลมรักษา มาเรื่อยๆ แล้วก็อาการก็ดีวันดีคืน แล้วก็อาการ จุกเสียดหรือว่าอึดอัดเหมือนถูกแทง แล้วก็หายไปค่ะ แล้วก็หายใจได้ดีขึ้น สุขภาพทั่วไปถือว่าดีขึ้นค่ะ จึงอยากจะเชิญชวนท่านผู้ที่ มีอาการป่วยไข้หรือว่ามีโรคประจำตัว ที่ทานยามานานแล้วเรื้อรังไม่หาย ให้ท่านมา พิสูจน์หรือทดลองปฏิบัติตามแนวทางของหลวงพ่อดี คือการฟอกลมรักษาโรคนะคะ แล้วท่านจะได้เห็นถึงความอัศจรรย์เหมือนอย่างที่สามเณรีภูริยานีได้พบเจอในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ